วัดคลองใหญ่นอนุบาลวัดคลองใหญ่ เป็เราทรงร่วมใจยืนลงเคารพภูมิชาด้วยความภาคภูมิใจในราชและความเสรีสละของบรรพบุรุษไทย คนเตรมตนสวดมนต์สาราโดยพาอุปัพ <thin> <Antwort> hey, ูดนพธรราวะมารเป็นธรมีรั ระบางต้เด็กพระบงค์าี่ได้หัวได้ทรงพระราชทานคงชาติไทยสูแรกข้คิดขงใจต,ตรงเนี่ยนะครับเพราะนั้ก็ขอให้ลูกๆนะครับได้ภาคภูมิใจในความเป็นเอกราชและความเสยสลปะของกานพระกุนไทยนั่นหมายความว่า,าพืนแผ่นดินผืนนีน้ที่ลูกเนี่ยได้ยืนอาศัยอยู่เนี่ยมีคนเสียชีวิตเสียเลือดเสียเ,เนื้อเพื่อที่จะรักษา,าพนืนแผ่นดินไว้ให้พวกเราได้อยู่อาศัย ได้จากขอบคุณแล้วก็มีความจะต้องเลื่อครูอยู่เสมอนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับในงานของสำนักงานพคณะกรรมกานะครับวันนี้เนี่ยผมจังหวัดนะครับขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารต้อนรับหลังหันน่าถามจะพอมีที่ให้เช่าครูได้ยูนนะครับเพราะว่าครูจะยืนแถวหลังเลยด้วยว่าจะยืนสองแน่เป็นเสมือนหนึ่งเลือดที่ความในความรักชาติเลือดรักชาติ ตาของวันพระรุณไทยนะครับก็ขอยุจจ่งจดจำไว้ว่าวันนี้เมื่อหนึร้อยสปีที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระมงกุณกล้าเจ้ายหัวได้ทรงพระาชทานมงใรดงให้กับคนไทยนี่คือสัญลักษณ์ของความเป็นไทยสัญลักษณ์ของมงใจในชาติของตนเพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยเราจะต้องภาคภูมิใจในความเปม็นกร,ราชแต่ก็ชาติของคนไทยนะครับสิ่งต่างๆเราต้องถือเป็นสิ่งสำคัญมากพร้อมนะครับ อ้าวต่อไปลูกชูโทชาติขึ้นครับหนึ่งสองส